ดวงประจำวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้จุดเด่นจุดแข็งจุดมั่นคงจุดเปลี่ยนแปลงมากันครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดวงของจักรพรรดิดวงของ The Sun ดวงของ Wheel of Fortune ดวงของจักรพรรดินีนะครับ ความสำเร็จความเปลี่ยนแปลงที่พร้อมจะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องนะครับ ซึ่งจะเป็นวันไหนดีอย่างไรมากน้อยขนาดไหนร่ำรวยมั่นคงอย่างไรบ้าง ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2565 พี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอความกรุณาโปรดใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่าน ก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ดวงมีจุดเด่นมากๆ โอกาสที่จะได้รับความสำเร็จความสมหวัง ความมั่งคั่งร่ำรวยก็เปิดกว้างขึ้นมากๆด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่ 1 เป็นราชินีพระจันทร์นะครับ วันนี้จุดเด่นของราชินีพระจันทร์คือเรื่องของการติดต่องานการประสานงานการทำงานด้านสื่อสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อความบันเทิงเพื่อวิชาการเพื่อประชาสัมพันธ์ มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงและก็เป็นที่ประทับใจมากๆของคนที่ได้รับสื่อหรือว่ามาติดต่อกับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยนะครับ โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์วันนี้จุดเด่นอยู่ที่การสื่อสารการที่พบปะกับผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะ เวลาที่เราทำงานอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆก็จะมีจุดเด่น มี ความน่าสนใจนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสของการงานตามมามากๆด้วยนะครับ แต่เวลาที่เราอยู่คนเดียว เราอาจจะเจอปัญหาความกดดันเล่นงานความเครียดความวิตกกังวลเข้ามาด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่2นะครับเป็น10ไม้เท้านะครับ10ไม้เท้าคือเรื่องของการงานมั่นคงเติบโตเต็มที่ในช่วงนี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์คนที่ทำงานเป็น คนทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้รับความก้าวหน้าในหน้าที่ของการงานเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานที่น่าพอใจได้รับผิดชอบงานที่มีความสำคัญมากขึ้นสำหรับคนที่มีธุรกิจส่วนตัวมีอาชีพส่วนตัวก็ยังมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานที่จะมีงานเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้นะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านให้มั่นคงขึ้นในเรื่องของอาชีพการงานต่อไปนะครับประการต่อมาเรามาดูส่วนที่3นะครับเป็นดวงของจักรพรรดินีนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้มั่นคงสมหวังสมบูรณ์แบบร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาด้วยนะครับมีโอกาสที่ท่านจะได้รับความสำเร็จตามที่ปรารถนาตามที่รอคอยจะได้รับผิดชอบงานบริหารงานที่ดีๆที่สำคัญเติบโตอย่างมั่นคงการเงินมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆมากมายทีเดียวนะครับความรักก็มีโอกาสที่จะสมหวังลงตัวสมบูรณ์แบบด้วยนะครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่เป็นเรื่องของ โชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น10ถ้วยนะครับเรื่องของความสมหวังโชคดีมั่นคงมีโอกาสของคำว่าโชคลาภสิ่งดีๆที่จะหมุนเข้ามานะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักเป็นการที่จะมีงานเลี้ยงชื่นชมยินดีมีความสุขมีความสมหวังในวันนี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของคนที่จะได้รับความมั่นคงความสำเร็จความที่จะมีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมามีความรักสมบูรณ์แบบลงตัวมากๆนะครับโอกาสที่จะได้รับความ มั่นคงเติบโตต่อไปในอาชีพการงานความรักลงตัวก็จะค่อยๆเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับท่านสุภาพสตรีวันนี้โดดเด่นทำงานท่ามกลางสาธารณชนหรือว่าคนเยอะๆก็มีความน่าประทับใจจะได้รับผลสำเร็จดีมากๆนะครับแต่สิ่งที่ควรระวังอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลเวลาที่อยู่คนเดียวนะครับส่วนโอกาสต่างๆก็จะเติบโตขึ้นต่อไปความมั่นคงร่ำรวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ยังมีข่าวดีมีเรื่องราวที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นมาได้รับพรได้รับความสำเร็จความสมหวังได้รับสิ่งที่น่าพึงพอใจนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินเป็นความรักนะครับโอกาสต่างๆก็จะตามมาด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น7 ถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยคือความคิดนะครับวันนี้พี่น้องชาววันจันทร์อาจจะอยู่กับจินตนาการค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่งนะครับลองเปลี่ยนคำว่าจินตนาการความฝันเป็นเรื่องจริงเป็นงานเป็นอะไรที่เป็นความจริงขึ้นมาแล้วท่านก็จะเห็นโอกาสในการสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อพัฒนาตัวเองได้ต่อไปในอนาคตนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น judgment นะครับเรื่องของโอกาสวันนี้พี่น้องชาววันจันทร์มีข่าวดีๆมีเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นมาอาจจะเป็นเรื่องข่าวของการงานข่าวที่ฟังแล้วนะครับได้รับข่าวแล้วมีความพอใจมีความสุขนะครับมีสิ่งดีๆเข้ามางานดีขึ้นเติบโตมั่นคงคนที่รอคอยงานอยู่มีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังมีเรื่องของข่าวการงานเข้ามานะครับรอคอยงานจะได้โอกาสนั้นด้วยนะครับเส้นทางของการเงินก็มีการเงินหมุนเข้ามามีรายรับอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจความรักก็ยังมีโอกาสที่จะได้สมหวังนะครับใครที่รอคอยความรักอยู่ในช่วงนี้ดีมากๆนะครับเรื่องของความรักเติบโตเต็มที่มั่นคงจะพบเจอคนที่ถูกใจคนที่ใช่คนที่ เป็นคู่แท้ของเราด้วยในช่วงนี้นะครับนี่คือส่วนที่เติมเต็มเข้ามาในช่วงเวลานี้สำหรับเรื่องของสุขภาพก็มีโอกาสที่จะได้รับการดูแลรักษาให้กลับมาฟื้นฟูสำหรับคนที่มีสุขภาพไม่ค่อยดีอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น ราชาถ้วยนะครับพี่น้องชาววันจันทร์นะครับวันนี้มีการเดินทางการพักผ่อนการท่องเที่ยวการที่จะเสริมสร้างกำลังใจนะครับพลังงานพลังชีวิตให้ดีขึ้นนะครับบางคนก็จะออกต่างจังหวัดพบปะญาติผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำที่ดีๆสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองด้วยในช่วงเวลานี้นะครับเป็นบรรยากาศที่เติมพลังใจเข้ามาไม่น้อยด้วยนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นเมจิเชียนนะครับวันนี้โชคลาภโอกาสมีเข้ามาตลอดนะครับเป็นเรื่องเหลือเชื่อเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ด้วยนะครับคนที่รอคอยสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่ไม่คาดคิดก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาได้ในช่วงนี้นะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่จะได้รับสิ่งดีๆข่าวดีๆเรื่องราวที่ดีๆกำลังจะหมุนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับมีโอกาสที่จะได้รับข่าวสารเรื่องราวดีๆทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาความรักเห็นอกเห็นใจเข้าใจมีความรักเข้ามาในช่วงเวลานี้การรักษาสุขภาพก็จะหายกลับมาฟื้นฟูแข็งแรงได้นะครับรวมทั้งโอกาสของคำว่าโชคลาภยังมีเรื่องที่อยู่เหนือความมหัศจรรย์อยู่ด้วยนะครับเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าจะได้รับนะครับอธิษฐานได้ขอได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเกื้อกูลให้ได้รับความสำเร็จสมหวังด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้จุดเด่นอยู่ที่การเงินทรัพย์สินเงินทองรายรับรายได้ดีมากๆโอกาสที่จะได้รับความสมหวังมากขึ้นนะครับแต่ว่าจุดที่ควรระวังก็มีเหมือนกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็นราชินีเหรียญนะครับพี่น้องชาววันอังคารวันนี้นะครับใครที่กำลังรอคอยเงินอยู่มีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนที่รอคอยนะครับจำนวนมากๆด้วยนะครับมีความสมหวังมีสิ่งดีๆตามมาความรักก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีมากด้วยนะครับเข้าใจเห็นใจซึ่งกันและกันคนที่รอคอยความรักก็จะเติมเต็มเข้ามาในช่วงนี้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นหนึ่งไม้เท้านะครับโอกาสของการเริ่มต้นเข้ามาเหมือนกันนะครับใครที่รอคอยโอกาสไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับเริ่มต้นได้ดีขึ้นเติบโตขึ้นพัฒนาต่อไปด้วยนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับประการต่อมา เรามาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันอังคารนะครับเป็น10ดาบเรื่องของสุขภาพนี้เป็นจุดที่ควรใส่ใจแล้วก็ระมัดระวังดูแลป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับไม่ว่าจะเจ็บป่วยน้อยมากขนาดไหนก็ควรที่จะใส่ใจดูแลป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ ประการต่อมามาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นเดอะซันนะครับพี่น้องชาววันอังคารนะครับวันนี้มีโชคใหญ่มหาศาลกำลังจะหมุนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านเติบโตต่อไปมั่นคงมากๆนะครับอ่ะโชคดีๆกำลังจะหมุนเข้ามานะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงดีเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับสุดยอดดีมากโดยเฉพาะเรื่องของการเงินจะได้เงินจำนวนเยอะๆสิ่งที่ควรระวังคือเรื่องของสุขภาพนะครับฝากไว้เป็นแนวทางจุดเด่นอยู่เรื่องของโชคลาภเลยครับมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภมหาศาลจำนวนเยอะๆทรัพย์สินเงินทองหรือว่าโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้จะได้รับโชคมหาศาลนะครับทรัพย์สินเงินทองเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบน่ามหัศจรรย์มากๆเลยนะครับแต่ว่าจุดที่ควรระวังก็ไม่ควรมองข้ามเหมือนกันนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเป็น Justice นะครับเรื่องของความถูกต้องกฎหมายคดีความการไกล่เกลี่ยข้อกรณีพิพาททั้งหลายทั้งปวง วันนี้พี่น้องชาววันพุธมีโอกาสที่จะได้ทำหน้าที่ตรงนี้ไม่ว่าท่านจะอยู่ในส่วนของผู้ดูแลกฎหมายช่วยเหลือคนอื่นคอยที่จะประคับประคองแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงก็มีโอกาสที่จะได้สร้างงานของท่านในส่วนนี้ด้วยนะครับหรือไม่ถ้าเผื่อว่าเรากำลังรอคอยคำว่าถูกต้องคำว่าความยุติธรรมพี่น้องชาววันพุธมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังในส่วนนี้นะครับโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามามีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือบอกทิศทางแนวทางที่ดีของสิ่งนี้เข้ามาก็จะมีโอกาสได้รับด้วยนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับพี่น้องชาววันพุธครับมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภมหาศาลกงล้อของทรัพย์สมบัติมหาศาลมากมายทีเดียวนะครับกำลังจะพลิกเข้ามาหมุนเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านให้ได้รับความมั่นคงแบบน่าอัศจรรย์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับมีโอกาสดีๆมากๆที่จะทำให้ชีวิตของท่านได้รับความสำเร็จความสมหวังหรือว่าสิ่งที่ท่านรอคอยนะครับแบบที่เราไม่คาดคิดว่าจะได้รับสิ่งนั้นด้วยนะครับประการต่อมาเรามาดูส่วนที่3นะครับเป็น2ถ้วยนะครับ2ถ้วยคือความสมหวังในเรื่องของความรักด้วยนะครับนอกจากโชคดีในด้านของการเงินโชคดีในเรื่องของการงานแล้วโอกาสยังมีความรักเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธว่าจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น5ดาบนะครับเรื่องที่ควรระวัง อาจจะมีใครบางคนเข้ามาสร้างปัญหาให้กับเรานะครับไม่ว่าจะในรูปแบบไหนอย่างไรก็ตามฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้องชาววันพุธนะครับดวงเราดีด้านอื่นๆแต่ว่าอาจจะเจอคู่อริคู่กรรมนายเวรอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็ป้องกันระมัดระวังไว้ก่อนดีกว่านะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงดีมากๆเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับกระทันหันสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้ามั่นคงสมบูรณ์ดีมากๆเรื่องการงานการเงินและความรักนะครับส่วนที่ควรระวังคือเรื่องของคนที่อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาให้กับเราในวันนี้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงดีขึ้นนะครับดีมากขึ้นด้วยนะครับงานเงินความรักทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่มีความมั่นคง มากๆนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโรต์ใบที่1เป็นราชาเหรียญทองด้วยนะครับวันนี้ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองมากมายก่ายกองเงินไหลมาเทมาการติดต่อการเจรจาเรื่องของการเงินวันนี้ประสบความสำเร็จมากๆด้วยนะครับจะได้รับเงินจำนวนเยอะๆเข้ามาด้วยนะครับเส้นทางของความรักก็ดีเยี่ยมนะครับวันนี้มีความเข้าใจเห็นใจซึ่งกันและกันใครที่มีครอบครัวก็มีโอกาสที่จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะครับไม่ว่าพ่อแม่ลูกผูกพันซึ่งกันและกันดีมากๆในช่วงเวลานี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชาไม้เท้านะครับอันนี้ราชาของความมั่นคงในเรื่องของการงานนะครับหน้าที่การงานบทบาทของการบริหารการดูแลกิจการการทำงานส่วนตัวยังมีความมั่นคงดีมากๆสำหรับคนที่เป็นพนักงานเป็นลูกน้องก็มีโอกาสได้รับการส่งเสริมจากผู้ใหญ่จากเจ้านายให้เติบโตต่อไปอย่างมั่นคงด้วยนะครับประการต่อมาเรามาดูส่วนที่3นะครับเป็นอัศวินไม้เท้านะครับนี่ก็งานเช่นเดียวกันนะครับมีการเดินทางเพื่อสร้างงานสร้างโอกาสตัวเองด้วยนะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำก็จะมีตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับบางคนมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานในช่วงนี้ด้วยนะครับประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็น3เหรียญ โชคลาภการเงินมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับไม่ว่าจะคิดจะทำอย่างไรจะทำธุรกิจจะค้าจะขายอะไรต่างๆวันนี้คือมีโอกาสของการเงินตามมาตลอดนะครับคิดได้มีเงินนะครับจับอะไรเป็นได้เงินนะครับวันนี้สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงดีมากๆเรื่องของการงานการเงินและความรักเติบโตก้าวหน้ามั่นคงขึ้นทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาความรักสมบูรณ์มั่นคงดีรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภทางด้านของการเงินเข้ามาตลอดด้วยในช่วงนี้นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนจะได้รับความยิ่งใหญ่บุญมาวาสนาส่งเสริมมีอำนาจมีบารมีมีเกียรติยศมีชื่อเสียงจะทำอะไรก็จะได้รับความสำเร็จมากๆเลยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์เป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเป็น10เหรียญนะครับวันนี้เงินมา ไม่น้อยทีเดียวนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ใครที่รอคอยเงินอยู่ท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนนั้นนะครับวันนี้คุยเรื่องของการเงินได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการค้าขายจะมีกำไรเข้ามาไม่น้อยนะครับเส้นทางของความรักคนที่มีครอบครัวจะมีลูกเล็กๆให้ชื่นอกชื่นใจด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับวันนี้มีงานมีเงินมีความสมบูรณ์มีเกินความเติมเต็มเข้ามาด้วยนะครับสุภาพสตรีชาววันศุกร์นะครับอาจจะกำลังรอคอยใครสักคนอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับใจเย็นๆอดทนรอคอยนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องคิดมากจนเกินไปนะครับค่อยๆรอคอยและท่านมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับประการต่อมาเรามาดูส่วนที่3นะครับเป็น Emperor นะครับเป็นดวงของจักรพรรดิที่จะได้รับความยิ่งใหญ่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับวันนี้งานเติบโตขึ้นก้าวหน้ารุ่งเรืองมีตำแหน่งที่ดีมากขึ้นผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคได้รับความสำเร็จมากๆการเงินก็จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆเงินไหลมาเทมาคิดเงินได้เงินด้วยนะครับวันนี้เรื่องของความรักมีโอกาสที่จะสมหวังมากๆนะครับจะพบเจอคนรักที่เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีสถานะมั่นคงด้วยหรือไม่ท่านก็อาจจะมีความรักอยู่กับชาวต่างชาติด้วยนะครับพี่น้องชาววัน ศุกร์นะครับประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นราชินีไม้เท้านะครับงานมั่นคงมากๆนะครับโชคลาภอยู่ที่การงานมีโอกาสดีงานดีเงินดีความมั่นคงทุกอย่างกำลังจะหมุนเข้ามาในด้านที่ดีๆนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ วันนี้มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จความสมหวังยิ่งใหญ่สมบูรณ์แบบนะครับผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตไปสู่ความรุ่งโรจน์มากๆนะครับการงานการเงินความรักนะครับมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะครับรวมทั้งคำว่าโชคลาภดีมากๆในช่วงนี้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ เรื่องการเรียนรู้ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือให้แนวทางให้แนว ให้ข้อคิดดีๆแล้วมีโอกาสคลี่คลายผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปสู่ความสำเร็จด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเป็น9ถ้วยวันนี้มีการติดต่อการพบปะกับผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการพักผ่อนการที่เข้าร่วมกิจกรรมที่มีคนเยอะๆด้วยนะครับเพื่อความบันเทิงก็เยอะทีเดียวนะครับวันนี้สิ่งที่ควรระวังคือเรื่องของสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นมาในท่ามกลางคนเยอะๆนะครับก็ฝากไว้ให้พี่น้องชาววันเสาร์ได้ระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นไพ่พระสังฆราชนะครับวันนี้ผู้ใหญ่ คนที่มีความรู้คนที่มีความสามารถคนที่เป็น ผู้นำนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากคนเหล่านั้นนะครับความถ่ายทอดความรู้แนวทางทิศทางชีวิตทั้งหลายทั้งปวงก็ทำให้ท่านได้พบ สิ่งที่ดีๆนะครับแก้ไขปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น6ดาบนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับวันนี้มีโอกาสที่จะคลี่คลายเปลี่ยนแปลงปัญหาต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักนะครับมีโอกาสที่จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับสำหรับเรื่องสุขภาพก็มีโอกาสที่จะได้รับการดูแลรักษาให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงสำหรับคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีอยู่ในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางหรือว่าข้อแนะนำสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับมาดูกันเป็นอัศวินดาบนะครับวันนี้ชีวิตมีการเดินทางนะครับมีการเปลี่ยนแปลงบางคนย้ายที่ทำงานบางคนมีย้ายที่อยู่ที่อาศัยในช่วงนี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงผู้ใหญ่ให้คำแนะนำให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมให้ข้อคิดให้ความช่วยเหลือเวลาที่เจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ท่านจะได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปสู่จุดใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักหรือว่าเรื่องของสุขภาพนะครับเวลานี้มีโอกาสที่จะเข้าร่วมกิจกรรมที่มีคนเยอะๆด้วยนะครับก็ฝากไว้ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นมาด้วยนะครับวันนี้มีดวงของการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งบางคนมีการเดินทางไปต่างจังหวัดบางคนมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขมีความสำเร็จมีความสมหวังมีความรุ่งเรืองแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ